ช่วง Happy Health ใส่ใจในสุขภาพ สนับสนุนโดย โรงพยาบาลบางปะกอก 9 International
Happy Health ใส่ใจในสุขภาพสำหรับเสาร์นี้ หัวข้อของเราวันนี้ชื่อว่า การผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่า โดยใช้ระบบนำวิถี ผู้ที่จะมาให้คำตอบกับความกระจ่างกับเรา ท่านเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านออร์โธปิดิก อนุสาขาเวชศาสตร์ การกีฬา และออร์โธปิดิกส์บูรณสภาพ รองศาสตราจารย์นายแพทย์พงศักดิ์ยุกตะนันท์สวัสดีค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณหรีดครับ
คุณหมอคะช่วยกรุณาคลายความกังวลสำหรับผู้ที่มีปัญหาเรื่องข้อเข่าค่ะ
ครับถ้าเรามีข้อเข่าที่ไม่ดี ในกรณีที่เราใช้ข้อเข่ามามากนะฮะอาจจะมีอุบัติเหตุน้ำหนักตัวมากเกิน หรือแม้แต่ว่ากรรมพันธุ์เช่นคุณแม่คุณยายเราข้อเข่าเสื่อมเข่าโก่งอะไรเงี้ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ก็มีโอกาสที่สิ่งเหล่านั้นเนี่ยจะมาถึงเรา
คุณหมอคะแต่หัวข้อของเราวันนี้เนี่ยการผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่านะฮะโดยใช้ระบบนำวิถีนี่หมายถึงว่าผ่าตัดแล้วยังไงหรือยังไงคะ
ครับ คืออย่างนี้ครับขั้นต้นเนี่ยจะต้องจับจุดต่างๆบนข้อเข่าที่เราจะทำการผ่าตัดก่อนแล้วก็จะสร้างภาพโดยใช้ระบบคอมพิวเตอร์เนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ให้เป็นข้อเข่าที่เราจะผ่าตัดนะครับแล้วก็เขาจะกำหนดมาเลยว่ามุมที่ดีที่สุดที่เกิดขึ้นหลังผ่าตัดเป็นมุมไหนบ้างระบบที่เป็นแสงอินฟราเรดจากอุปกรณ์เนี่ยก็จะยิงไปยังจุดที่เราผ่าไปแล้วนะฮะก็จะบอกว่าสิ่งที่เราตัดไปนั้นตรงตามที่เราต้องการหรือเปล่า
ค่ะ เมื่อทำแล้วโดยระบบนำวิถีเนี่ย
ครับ
เราจะกลับมาเดินได้เหมือนเดิมกี่วัน
คนไข้ส่วนใหญ่อยู่โรงพยาบาลประมาณสัก 3 วันหลังผ่าตัดเท่านั้นเอง 3-4 วันก็กลับบ้าน
อ๋อ
แล้วก็เดินใช้ walker หัดยกขาบริหารนี่อีกประมาณสักเดือนหนึ่งนะหลังจากนั้นอาจจะใช้ไม้เท้าข้างเดียวอีกสักประมาณเดือนหนึ่งนะเพราะฉะนั้นเรียกว่าจะต้องใช้อุปกรณ์ช่วยเนี่ยนะฮะประมาณ 2 เดือนเท่านั้นเอง
โอ้วันนี้นะคะเราต้องขอขอบคุณคุณหมอเป็นอย่างมากเลยทำให้เรามั่นใจเพราะว่าโรคของข้อเข่าเสื่อมนั้นไม่ว่าหญิงหรือชายคือทุกคนต้องพบแน่นอนนะคะขอบคุณมากๆค่ะคุณหมอค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
Happy Life กับคุณหรีด